ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นการทดลองปลูกฝ้ายสีเขียวครั้งแรกของเราเหมือนกันนะคะ มาลองดูว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ เมล็ดนี้เรา พอจะยีฝ้ายออกนะคะ อีกเมล็ดหนึ่งเราจะ ทดลองปลูกแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเขาปลูกกันแบบไหน เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะคะ เป็นการ เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ดินที่เราเตรียมมาก็เป็นดินที่เราปรุงไว้ นานแล้วนะคะ จะเป็น ลักษณะนี้นะคะ เราจะปลูกใส่ กระจาดแล้วก็ควบแน่นไว้นะคะ อยากจะ คลุกก่อนดีกว่า คลุกดินแบบนี้นะคะ ดินจะได้มีความชื้น ทำเกษตรไม่ต้องกลัวมือเปื้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลอะ ตัดเล็บให้สะอาด เป็นดินที่เราหมักไว้นานแล้วนะคะ มีเปลือกไข่บ้าง มี เศษใบไม้บ้าง แล้วก็ปุ๋ยคอก มูลวัว มีขี้วัว บางทีเราก็เจอไส้เดือนตัวใหญ่มากค่ะ อยู่ใน บ่อผสมดินของเรานะคะ เราจะมีที่ผสมดิน ประมาณนี้แหละค่ะ ดินที่มีความชื้นพอเหมาะ จริงๆเราจะไม่รดน้ำก็ได้นะคะ หลังจากที่หยอดเมล็ดเราจะทำการควบแน่นโดยการเอาถุงคลุมไว้ ไม่ให้ดินมีความชื้นเยอะเกินไปเดี๋ยวจะทำให้เมล็ดพืชเน่าได้นะคะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งวิธีหรือเปล่าที่จะทำให้โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากี่วันจะงอก เราอาจจะใช้สเปรย์พรมน้ำหรือว่าอาจจะมาเช็คดูหน้าดินนะคะ ถ้ามันแห้งมากเราก็จะรดน้ำแต่สูตรเราจะควบแน่นโดยใช้ถุง อ่ะ อาจจะหยดน้ำสักหน่อยนะคะ มารอชมกันค่ะ จะงอกหรือไม่งอก